นี่นะคะ เราเพิ่งเลิกเรียนมาค่ะ อันนี้คือเราแกะมาแต่เราเลยเอามากินนะคะ ดู <laughs> อร่อยอ่ะ ดูสิ คือมันอร่อย คือลูกที่มันเหลือนะคะ
ว่างลูกอยากจะบ่ได้ว่าง
อันนี้เราแช่ตู้เย็นมานะคะ เออ แช่ตู้เย็นมาอร่อย
ไปไปไป มา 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 มา
อร่อย อันนี้เยลลี่แตงโมนะคะ อร่อยค่ะ
เพิ่นบอกแม่เพิ่นแต่งตัวให้แหน่ สิไปเรียนนี่ แต่บัดนี้ครูเพิ่นก็ต้องเอาให้มันกิน ครูเพิ่นก็ต้องเอาให้มันกิน
ไปเอาเงินมา
หนึบมากจ้ะ อร่อย
นั่นล่ะ 20 บาทก็เอามา พามันไปหาซื้อนมเปรี้ยวมากิน มา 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 พอพาไปมาลูก
อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ เลย
พอพาไปเนี่ย